สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง Bozzy Bozza นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Little Wood เอ่อ เป็นคาเฟ่นะคะ ขายอาหารด้วยนะ พระรามเก้าค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ นี่ถนนพระรามเก้านะข้างหน้านะคะ เข้ามาซอย เอ่อ พระรามเก้าสิบห้าทับหนึ่งนะคะ นี่ ร้านน่ารักมากเลยนะ อ่ะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ เขาจะมี อันนี้ฝนเพิ่งตกนะ ก็จะมีสวนนะคะ ด้านนอกนะ ชิล นี่ยังมีน้องแพะด้วย ยังรอเลยดูดิ น่ารักมาก มีแพะแล้วก็มีเป็ด ดูดิ น่ารักปะ อุ้ยสุดๆ น่ารัก <laughs> นี่เป็นโซนนั่งด้านนอกนะคะ อ่า แล้วเขาจะมีด้านในเป็นห้องแอร์นะ ดูดิ มัน friendly มันรับแขกมากเลยดูดิ ไปแล้วเหรอลูก อ่า นะ ดูดิ มีหลายตัวมากนะ ไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ นี่ เพียบเลย จ๊ะเอ๋ อุ้ย น่ารักจัง อุ้มรับแขกมากเลยอ่ะ สองตัวนี้พี่น้องกันปะเนี่ย เหมือนมากเลย
ครับ
<laughs> ฮะเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนกัน
คอกเดียวกันไหม
น่าจะใช่
เนอะ เหมือนกันมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเป็ดนะคะ นะ นี่นะคะ อุ้ย น่ารักมาก ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นด้านในนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะ เข้าไปให้ดูด้านใน นี่มาดูอันนี้ก่อน อันนี้มีอะไรเอ่ย อุ้ย ตื่นเต้นจัง หนูเป้า แกสบี้เป้า ใช่ไหม อุ้ย เยอะแยะเลยอ่ะ อุ้ย ดูดิ อุ้ย น่ารักจัง น่ารักมากเลย อุ้ย น่ารัก ดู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  <laughs> นะเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อมีคาเฟ่ดีๆแบบนี้ในกรุงเทพด้วยนะคะ นี่ เห็นไหมมันมารับแขกแล้วเนี่ยนะคะ อ่า เพื่อนๆสามารถสั่งอาหารนะคะ มีเค้กนะนะ อุ้ย ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก น่ารักจัง ทำไมหนูน่ารักจังเลยลูก มีเค้ก มีอาหารนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็สามารถสั่งอาหารให้น้องได้ด้วย สวัสดีค่ะพี่บอส
สวัสดีครับ
คุณเมย์พาไปดู
ปลาด้วยนะ
คุณเมย์พาไปดูหนูแกสบี้ข้างหลังเยอะเลยอ่ะ เออ เป็นไงชิลไหมคะ ข้างในมันหนาวนะ <laughs> อ่า นี่นะ เพื่อนๆสามารถซื้อแครอทค่ะ แครอทสามสิบบาทนะ นมเจ็ดสิบนะ แล้วก็อาหารปลาสามสิบนะคะ อาหาร เฮ้ย อาหารกระต่ายสามสิบ กระต่ายอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้กระต่าย
มันต้องมีกระต่ายด้วย <laughs> มันรับแขกมากเลยพี่บอส
อยู่แถวนั้นแบบเหมือนกรงใช่ใช่กรงป่ะไม่ใช่นั่นรั้วนะ
ไหนๆไปดูดิเออ อันนั้นรั้ว อ่ะ แล้วก็มีบ่อน้ำ ชิลมากเลยเพื่อนๆ อากาศดีเนาะ ชิลมากเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อ่า
อากาศก็ดีนะไม่รู้เพราะเพิ่งฝน
ฝนเพิ่งหยุดตก
หยุดตก
อ่า ตอนแรกเราว่าจะนั่งข้างใน แต่ว่าพอขับรถเข้ามาปุ๊บ ฝนมันหยุดตกแล้วน้องเขาเช็ดเก้าอี้พอดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน
โอเค
ค่ะ ด้านในก็จะมีที่นั่งนะคะ เป็นห้องแอร์นะ นะคะ นี่ค่ะ ก็มีประมาณสัก หกเจ็ดโต๊ะนะคะ นั่งได้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเค้กกัน อันนี้เป็นเค้กหน้าตาเค้กพร้อมราคา เค้กมะพร้าวน่าโดนมาก แต่เราสั่งเรดเวลเวทไปแล้ว โอเคนะคะ ก็อันนี้เป็นเมนูอาหารนะคะ อ่ะ เขามีอาหารด้วยนะ หลากหลายมาก นะคะ ให้ดูอาหาร ข้าวน่ากินมาก แต่เรากินข้าวมาแล้ว เดี๋ยววันหลังเราจะมากินนะ นี่ มีทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่งนะคะ แต่ตอนนี้เราอิ่มมากแล้วนะ เราสั่งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เราสั่งเค้กนะ แล้วค่ะพี่บอส อุ้ยน่ากินมากเลย
โอ้มาแล้ว
ว้าว อย่าเพิ่งกินนะ ขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ว้าว น่ากินมากเลย ดูดิ เค้กมันแบบ โอ้โห
น่าสนใจเค้กเลย
<laughs> อ่า น่าสนใจใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะ อุ้ย ดูตัวนั้นมันมารับแขกแล้ว แพะที่นี่รับแขกมากนะ เดินมาหาแบบดูดิ
นี่ไง รับแขกเดี๋ยวถ่ายถ่ายดูเดี๋ยวไหมเขารับแขก
รับแขกมากเออ เนี่ย พอคนมาปุ๊บมันก็จะเข้ามานัวเนียแล้วเนี่ย เห็นไหม รับแขกมาก เขาไม่กลัวคนเลยนะ เหมือนเดี๋ยวดิ ดูดิ ดูดิ เห็นไหม เห็นไหม
เขาหาแล้ว
เขาแบบคุ้นกับคนมาก ดูดิน่ะ อยากกินแครอทหรือเปล่าฮะ ไหนมาแล้ว มาแล้ว เห็นไหม เนี่ยรับแขกมากเลยอ่ะ
โอ้ยชนเขาชนเขา
<laughs>
ไงลูก
เนี่ยเห็นไหมมาหาพี่บอสใหญ่แล้วนะ โอ้โหสี่ห้าตัวแล้วเนี่ย พี่บอสหันมาเร็ว
มันคิดว่าเราซื้อแครอทให้มันหรือเปล่า
พี่บอสหันมา
เอาแครอทให้มันหน่อยดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยวซื้อให้ โอเค โอเคพี่บอสตัวนี้มาแล้วเห็นเรียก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 
มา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 
ระวังมันแย่งกันนะ เนี่ยตัวเนี้ยมันไม่กล้า มันกลัว อันนี้นะคะกำลัง มาเร็ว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  พี่บอสให้ตัวนี้ด้วย ให้คุณแม่อันนึง
เอาไปหลายๆอันก็ได้เผื่อเจอตัวอื่น
เอ้ย
มันจะมาแย่งกันแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ลงมาลงมา
มันจะมาแย่งแล้ว ลงไปก่อน ลงไป
<laughs>
ลงไปก่อนไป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 ลงไปก่อนเออ
ตัวเองมันตามเขาแล้วเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ตัวเองให้มันกินอ่ะ อ่าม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 า
มานี่แล้วมานี่แล้ว
ไอตัวเนี้ยปีนขึ้นมาเลยเนี่ย
ไอตัวเนี้ยแสบ
ใช่มันกระโดด
มันกระโดดมันกระโดด
มันกระโดดเลยเมื่อกี้
ตัวเองเรียกตัวนู้นด้วยดิให้คนอื่นมั่งดิกินคนเดียวเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ตัวเองหันหันหน้ามามองกล้องหนึ่งสองสาม ทำเป็นยื่นก่อนเออ โอเค ไอตัวนู้นน่ะไม่ยอมมาเอามาให้เขาอันหนึ่งดิ
เฮ้ยน้องมานี่เอ้ย
<laughs> มาแล้วมาแล้ว มานี่แล้ว
เอาไปแล้ว
มาเร็ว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 มานี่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 
มอมแมมมาเลย
โอ้ยล่อมันก่อน
ดูพุงก่อนลูกพุงจะแตกแล้วเนี่ย
มานี่แล้ว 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 มานี่แล้ว
มานี่เลย โทษนะโทษนะ
เอออุ้ยตกใจตกใจน้องตกใจไม่เป็นไร
ไอตัวนี้มันกลับมามารู้ว่าเขาให้มันอ่ะมันกลับมาตลอด
อ่ะ พี่บอสหันมามองกล้องหน่อยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นะ
กินฉันเลย
มันยังเคี้ยวอยู่เลยไม่รู้มันเคี้ยวอะไรมันกินอะไรวะ
อ่ะ แบบนี้ก็ได้อ่ะ พี่บอสหันหน้ามามองกล้องหนึ่งสองสามได้สี่ตัวพอดีเลยหนึ่งสองสาม <laughs> ไอตัวนี้กินเก่งมากเลยอ่ะไม่หยุดเลยอ่ะ
ตัวนี้กินเก่งเลยมันรอดักตรงต้นเลย มันรอดักเลยตัวนี้
ให้คนนู้นมั่งดิตัวเล็กๆอ่ะ
เออเมื่อกี้ให้ไปแล้วกำลังจะให้ตัวนี้มั้ง
มามามาเอออันนี้
อ้าวมันไม่กินนะ
มันไม่กินมันอิ่มแล้วนู่นนู่นคนนู้นนู่นรอกินอยู่นู่น
เออคนนี้เอากินมา
เดี๋ยวอีกอันนึงให้เป็ดได้นะเนาะอ๋อแน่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 เห็นไหมเอาอีกแล้ว
ไอตัวนี้ยืนขวางเลยไม่ลงมาลงมาสิ
มามามาเดี๋ยวเขาให้ สนใจนะแต่ว่ากลัว
ไอ้นี่แหละแสบไอ้ตัวนี้แหละแสบมากเลย
ไอตัวนี้แสบมากใช่
ปีนมาถึงนี้เลยนะเนี่ยฮะ
พอแล้วไม่ต้องให้มันแล้ว กินเยอะแล้วให้คนอื่นกินบ้าง ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมเขาทำให้ไหมมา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  ให้คนนู้นนะคนนู้นนะ
ตัวไหน
คนนี้ อีกอันนึงเก็บไว้ก่อน
ตัวนี้มันไม่กินเลยไง
อีกอันนึงเก็บไว้ให้เป็ด
ตาเลยอ่ะ
เขาป่วยหรือเปล่า
มันไม่กินเลยตัวเนี้ย
อืมเขาป่วยหรือเปล่า
กินเก่งนะ
ไม่สบายหรือเปล่า
จะกินอย่างเดียวไอ้ตัวนี้มันน่ารัก
ไปละ พอไม่มีอะไรให้กินมาก็ไปละหมดความหมาย เลยกดเลย
กดแล้ว ดูดิน่ารักนะ
แบ่งได้ไหมแบ่งครึ่งได้ไหม
มันปีนหาคูเมนปีนหาคูเว
เก่งมากเลยอุ๊ยน่ารักจังเลย
<laughs>
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อะ ขนมันน่ะนุ่มมากเลยอ่ะ ขนนุ่มมากเลย หน้ามันก็น่ารัก
อืมว่ามันน่ารัก
อืม หน้ามันซื่อๆ น่ารักจัง อ่ะไหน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 
ใช่
ขอพี่บอสแล้วเดี๋ยวก่อน
ปีนขึ้นมาเลยนะ
อันนี้จะให้เป็ดด้วย
ปีนขึ้นมาเลยนะน่ะ
ใจเย็น อ่ะน่าน่าน่าถ่ายกดถ่ายรูปหน่อยดิ
ถ่ายรูปเหรอ
อ่ะ พักเรื่องแพะไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลอง อ่ะ พี่บอสลอง เอ่อ โกโก้มะพร้าว อ่ะ โกโก้มะพร้าวค่ะ นี่ โกโก้มะพร้าว
เฮ้ย
เออ ยังกินไม่ได้ลูก
เฮ้ย
พี่บอสลองโกโก้มะพร้าวก่อน
เฮ้ย
นี่เป็นตัวรีวิวอีกตัวหนึ่งนะ น้องเป็น influ
อินโฟอินโฟ
อย่า เออ ระวัง เออ ใช่ใช่ใช่ เอาใส่ไว้ในนั้นก็ได้ เออ อย่างนั้นก็ได้ อ่ะ ลองโกโก้มะพร้าวก่อนค่ะ
โชะ อื้อหือ
ไง
กลิ่นออกเหมือนมะพร้าวนมนมอ่ะ
มะพร้าวนมๆนะ อ่า พี่บอสโชว์แก้วขึ้นมาหน่อย อ่า หนึ่ง สอง มองกล้อง อ่า นะคะ อ่ะ สตรอเบอรี่ อันนี้ของพี่บอสนะ นี่ของครูเมย์นะ สตรอเบอรี่แกะเลย เนี่ย มาอีกแล้ว เหยียบเท้าฉันอีกแล้ว รองเท้าฉันเปิดเพราะเธอแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดูมันเหยียบเท้าดิ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ใช่ไหม
เหยียบเท้ากันอย่างนี้ได้ยังไง
โชะเนี่ยอุ้ย
ฮะ
โดนมะนาวจมลงมาเลยหมดเลยความสวย
ไม่เป็นไรนั่นแหละเปรี้ยวๆหวานๆ
หมดเลยความสวย
เออ กินไปเถอะ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ ยังไม่ถ่าย
อือหือ
เป็นไง เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
เข้มข้น
ออกเปรี้ยวอร่อยเลยลองชิม
อ่า นี่นะคะ ปึ๊บ อ่า อ่า อืม อ่า ต่อไปลอง Red Velvet
โอ้โห
อ่า Red Velvet ไป
รับหน้าที่ทดลองหมดเลยเหรอฉัน
ใช่ รีวิวไปเลย Red Velvet ของชอบพี่บอส แต่ที่นี่เขาไม่ ไม่แดงมากเนาะ
เออ
ไม่แดงมาก อ่ะ
ไหนทดลองสิ
จัดการเลยค่ะ
อือหืออือหือ
อย่าได้รอช้า หวานมันเค็มหรือยังไง
หวานละมุน
หวานละมุนอ่าแต่ว่าสีเค้กเขาแบบไม่ได้แดงมากเนาะ
เออ อืมไม่ไม่ไม่หวานมากนะ
ไม่หวานมากอ่า อืมแล้วดูคนนี้มาเชียร์ คนนี้มาเชียร์ไม่ได้มาเชียร์อะไรมาเชียร์ขอกิน สองคนสามคนอยู่นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรานั่งกินกันที่นี่ก่อนนะคะ โอ้นี่น้องๆเต็มเลยน้องๆเป็ด เขาทำอะไรกันน่ะเขาแต่งตัวเหรอ เราก็จะทำเป็นอันเล็กๆนะคะ อ่านี่นี่นี่มาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ นี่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  นั่นหนึ่งคนเอาไปแล้ว อ่ะนี่คนที่สองโอ้ยแย่งกันแย่งกันแย่งกันใหญ่เลย <laughs> เอาคนนี้ได้กินยัง อันนี้แล้ว <laughs> เฮ้ยเขาก็ชอบกินแครอทอยู่นะเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> มาแล้ว เดี๋ยวให้พร้อมกันสี่อันสี่ชิ้นเลยดีกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้แล้วอันนี้แล้ว อันนี้แล้ว อันนี้แล้ว เอาไอ้ตัวนั้นไปแล้วอันนี้อ่ะ นั่นเห็นไหมมาหลังเพื่อนเลยไม่ได้กินเลย เอา ให้ชิ้นใหญ่ไป <laughs> หมดแล้วนะ อ่ะ ตัวนี้มา กัดขาต้นไม้อะไรเนี่ยโต๊ะอะไรเนี่ยฮะ หิวเหรอ เขาเดินตามเบาๆ อ่ะนี่ก็เดินตามมาแล้วเนี่ยเบาๆ ให้อาหารเป็ดเรียบร้อยค่ะ เป็ดกินแบบ aggressive มากก้าวร้าวมาก
และที่เหลือให้ใคร
อ่าเดี๋ยวค่อยๆป้อนไงเดี๋ยวเรากินของเราก่อนอ่านี่น้องเป็ดมาใกล้พี่บอยกำลังจะเนี่ยโยนแถวๆนี้เดี๋ยวมันก็มา แต่ไม่รู้แพะจะกับเป็ดกับใครจะมาก่อน <laughs> อ่ะโยนเลย
กับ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 
นั่นไง
โอ้โหวิ่งเร็วเลย
อ้าวไอตัวนี้มาแล้ว มาเร็วเร็วเร็วมานี่เร็วมานี่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอออย่าไปไกลมากดิใกล้ๆหน่อยดิจะได้เห็นเฟรมด้วยเออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออนี่แหละนะเอาหักเพิ่ม หักเพิ่มให้เป็ดหน่อย ไอตัวนี้ก็คิดว่าเรามีโน่นไปหาพี่บอสโน่นนี่นี่โยนแถวนี้ เดี๋ยวมันก็ตามมากันเอาใกล้ใกล้ใกล้ๆเออนั่นแหละ โยนใกล้ๆโยนใกล้ๆเออโอเคตัวนี้อยากกิน <laughs> ดูมันกินแบบก้าวร้าวมากเห็นว่า aggressive มาก <laughs>
แพะก็มามองด้วยดูดิ
อ่ะเอาอันแท่งให้น้องหน่อยเอาอันแท่งให้น้องสองคนนี้หน่อย
อ่าอันนี้นี่เหรอ
พี่บอสหันมามองกล้อง มองกล้อง โอเค ให้ขอคุณเมย์อันนึง ขอคุณเมย์อันนึงจะให้น้องโน้น สงสารน้อง น้องอยู่ในบ้านเนี่ยน่าจะป่วยหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ กินไหมครับ อ้าวไม่กิน ไม่กินล่ะ <laughs> มันทิ้งอ่ะ ไม่กินเหรอ เป็นไงเป็นไงฟินเลยดิ เพลินเลย
แต่น้องแพะก็จะมาขอด้วย
ก็แบ่งแบ่งไปอ่ะเป็ดบ้างแพะบ้างอ่ะเออต้องอย่างนั้นแหละ อ่ะพี่บอสมองกล้องค่ะมองกล้องแล้วยิ้มด้วย เอ้ยอย่ากินเค้กเด้อ
เนี่ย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 
ระวังขามันเลอะกางเกงเธอหมดแล้วน่ะ
ไอ้เดี๋ยวเลอะหมดแล้วเนี่ย
ต้องไปเช็ดแล้ว โอ้โหตอนนี้โดน attack นะคะ
เลอะ หมดแล้วเนี่ยกางเกง
Animal attack เดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวไม่เป็นไรหรอก พอมันจะให้เสร็จเราพอเราไม่มีของกินแล้วมันก็ไม่มาหาเราแล้ว โยนไปไกลๆดิโยนไปนู่นน่ะ อันแท่งอ่ะโยนไปไกลๆก็ได้ ดูมันดิ นี่นี่คนคนหลังด้วยคนหลังยังไม่ได้กิน เนี่ยเป็ดคนหลังเนี่ยเป็ดตัวเนี้ยเออ อันเล็กๆแพ้ก็กินได้นะก็ทำไปทีเดียวเลยก็ได้ ดูมันดิ <laughs> อ้าวตัวนี้มาแล้ว ขาโจมาแล้ว
ตัวนี้ตัวโดดใส่ด้วยเนี่ยกลัวเนี่ย
ขาโจได้ได้ข่าวแล้ว น้องน่ารักน้องไม่กัดนะ น้องนุ่มมากเลย ไอตัวเนี้ยตัวแสบตัวใหญ่เนี่ย
จะหมดแล้วนะเนี่ย
ให้ใคร จะให้ จะแบ่งยังไงแล้วแต่เธอเลย
อ่ะ แพะนี่หนึ่งชิ้นอ่ะ เอาไหม แพะนี่หนึ่งชิ้น
ไอตัวเนี้ยกินเก่งแล้ว เอาให้เป็ดอันนึง
อ่ะเป็ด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 อ่ะ
พี่ต้องหักทีเดียวแล้วก็โปรยนะ ไม่งั้นมันจะแยะ มันจะไม่ได้กิน โปรยให้คนละชิ้น ตัวนู้นไปนู่นแล้ว มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บชิ้นหนึ่งไว้ให้คนนู้น อันนี้ให้สองตัวนี้ก่อน คนละชิ้นพอ อืม อันเนี้ย นี่คนนี้ยังไม่ได้กินพี่ขอหน่อย พี่บอสขอหน่อย คนนี้ไม่ได้กิน เออ อันนี้กินครบครบ
หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ
โอเค จบ
หมดแล้วนะ
ภารกิจ
หมดแล้วนะไม่มีแล้วเลย
ก็แครอทกระป๋องละสามสิบบาทนะคะ
ไม่มีมันก็ยังมานะทีเนี้ย
โอเคค่ะ
ไม่ไม่ต้องได้กินกันแล้วนะ
เดี๋ยวเรากินเค้กก่อนนะคะ โอ้โห สดชื่นเลยนะคะ โอเค
สดชื่นมาก
นี่นะคะ ขบวน
มันจะมีช่วงเวลาแห่งการลุมถึงนะ
<laughs> ซึ่งผ่านไปแล้ว
ช่วงเวลาแห่งการลุมถึงเนี่ยน่ากลัวมาก
เออ นะ
เสื้อผ้าเราจะแบบเละไปหมด
อืม
พยายามอย่าใส่เสื้อขาวมา
อ่าเสื้อขาวกางเกงขาวนะคะ
เสื้อขาวเกงขาวนะ
เลี่ยงนะคะ โอเคนะ ก็ดีอยู่นะ อ่าเครื่องดื่มก็ใช้ได้นะคะเค้ก
แต่บรรยากาศธรรมดี สนุกดี
เค้กก็กลางๆ
เล่นกับแพะเล่นกับอะไรไปนะ
อ่า แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะคะ มีหนูแฮมสเตอร์อยู่ข้างหลังด้วยนะ จริงๆมีกระต่ายด้วยแต่เรายังหาไม่เจอ เขาอาจจะยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็แนะนำเนอะ Little Wood นะคะ
เอ อ
ชื่อ ร้าน Little Wood ก็
Little Wood
search มาเลยอยู่แถวพระรามเก้านะคะ ซอยพระรามเก้า
ฮะ
ซอยที่ สิบห้าทับหนึ่ง
อืม
เข้ามามันจะเป็นซอยเล็กๆเหมือนไม่มีอะไร
ใช่
แต่มีอะไร
ตรงมาสุดเลย
ลงมาสุดเลยอยู่ขวามือนะคะ
อยู่ขวามือ
search เอ่อ Google Map มาได้เลยนะคะ
อ่า
ก็ยังไงก็ว่างก็มากันเนอะ มันอยู่ในเมืองอ่ะ น่ารักดีใช่เพลินๆดี
เพลินๆดี
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่บอส
ครับผมแล้วเจอกันครับ